เป็นฟรีแลนซ์ครับอยากจะจดบริษัทสักทีเนี่ยพี่หนอมมีคำแนะนำอะไรบ้างนะครับลองฟังคำตอบในคลิปนี้ได้ครับสำหรับฟรีแลนซ์นะครับสิ่งที่ต้องระวังในการจดบริษัทนะครับตัดสินใจว่าจดหรือไม่จดดีเนี่ยผมให้อยู่สามข้อแล้วกันนะครับข้อแรกเนี่ยให้ในเรื่องของต้นทุนครับหลายคนเป็นฟรีแลนซ์ต้นทุนคือตัวเองทำงานของตัวเองอย่างเดียวเลยไม่เคยจ้างคนอื่นเลยแล้วก็ใช้ต้นทุนจากตัวเองเป็นหลักแบบนี้ข้อควรระวังคือเมื่อคุณจดบริษัทปั๊บคุณจะไม่มีต้นทุนอื่นนอกจากเงินเดือนของตัวเองหรือค่าจ้างตัวเองเท่านั้นการทำแบบนี้จะมีปัญหายังไงก็คือกลายเป็นว่าพอจดบริษัทขึ้นมากลายเป็นมีสองหน่วยก็คือมีบริษัทกับตัวคุณคุณก็มีรายได้จากบริษัทที่เขาจ่ายเป็นค่าตัวให้คุณบริษัทก็มีรายได้ที่รับจากลูกค้ามาแบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เสียภาษีถึงสองต่อแล้วก็อาจจะไม่คุ้มค่าเพราะว่าในเมื่อเนี่ยไม่มีรายจ่ายอื่นแล้วเนี่ยกำไรมันอาจจะเยอะเมื่อกำไรมันเยอะก็เสียภาษีเยอะแล้วยังต้องมาเสียภาษีส่วนตัวอีกในฝั่งของบุคคลธรรมดาแบบนี้อาจจะเสียภาษีมากกว่าเดิมก็ได้นั้นตรงนี้ต้องคิดเรื่องต้นทุนให้ดีครับว่านอกจากตัวเราแล้วเรามีต้นทุนอื่นหรือเปล่านี่คือข้อแรกครับสำหรับข้อที่สองครับดูเรื่องของโอกาสนะฮะวันนี้มันเป็นจุดที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับภาษีโดยตรงแหละแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการมีหุ้นส่วนครับเรามีคนจะมาร่วมทุนจะตั้งบริษัทกับเราเปิดบริษัทขยายบริษัทให้มันใหญ่ขึ้นหรือเปล่าแบบนี้ก็ต้องมาจดบริษัทหรือทำในรูปแบบของนิติบุคคลที่มีเรื่องของหุ้นส่วนเข้ามาเพื่อที่จะทำให้การทำงานพวกนี้มันเรียบง่ายขึ้นเราก็ไม่สามารถทำงานในรูปแบบบุคคลหรือตัวคนเดียวได้อีกต่อไปหรืออาจจะเป็นเรื่องของการขอสินเชื่อก็ได้ครับการเป็นฟรีแลนซ์เทียบกับการจดบริษัทเนี่ยก็ต้องบอกกันตรงๆว่าเป็นบริษัทเนี่ยสามารถขอสินเชื่อได้ดีกว่าแล้วก็ถ้าบริษัทมีข้อมูลที่ทำให้ธนาคารเห็นว่ามีอนาคตที่ดีเติบโตได้แบบนี้ก็ยิ่งมีโอกาสมากกว่าคนที่เป็นคนธรรมดาฟรีแลนซ์ในการขอสินเชื่อส่วนบุคคลอยู่แล้วดังนั้นปัจจัยข้อที่สองก็คือเรื่องของโอกาสต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนสินเชื่ออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาพิจารณาในเรื่องของการจดบริษัทได้เช่นเดียวกันครับแล้วก็เรื่องข้อสุดท้ายครับอันนี้เกี่ยวกับภาษีละมันคือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มครับโดยปกติแล้วนะครับฟรีแลนซ์ถ้ามีรายได้เกินล้านแปดขึ้นไปในปีนั้นๆเนี่ยก็มีหน้าที่ต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแต่ผมไม่ได้บอกว่าถ้าจด แวต ทันทีแล้วเนี่ยต้องจดบริษัทนะแต่ผมกำลังจะบอกว่าสิ่งที่ต้องดูก็คือว่าเมื่อคุณต้องจด แวต แล้วเนี่ยแล้วรายได้มีโอกาสเติบโตมากเนี่ยบางทีการจดบริษัทเนี่ยจะทำให้คุณประหยัดเวลาในเรื่องของการจัดการทำเอกสารด้วยเพราะว่าถ้าเกิดทำในส่วนของบุคคลคือทำตัวเองเนี่ยมันก็ต้องทำเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายทำเรื่องของเอกสารผู้ใบกำกับภาษีออกด้วยแล้วก็ไปจนถึงรายงานต่างๆเนี่ยเกือบเกือบจะเท่าบริษัทอยู่แล้วพอจด แวต ปั๊บเนี่ยมันเพิ่มหน้าที่เข้ามาเยอะเลยครับต้องมีการส่งภาษีมูลค่าเพิ่มประจำเดือนอีกดังนั้นการเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะเริ่มมองมองว่าควรจะไปจดทะเบียนเป็นบริษัทหรือว่าทำอะไรพวกนี้ให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเหมือนกันนะครับก็มองไว้เป็นองค์ประกอบแล้วกันโดยรวมนะครับตัดสินใจจดบริษัทดูจากอะไรนอกจากพวกของรายได้ของการเติบโตแล้วสามปัจจัยนี้เป็นเรื่องที่ทำให้เราตัดสินใจจดบริษัทได้ง่ายขึ้นในกรณีที่เป็นฟรีแลนซ์นะฮะก็ขอให้ทุกคนโชคดีประสบความสำเร็จกับธุรกิจครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมครับฝากกดติดตาม TAXBugnoms นะในช่องทางที่ได้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok YouTube หรือว่า Facebook ก็ตามนะครับดูช่องทางไหนก็กดติดตามในช่องทางนั้นได้เลยนะครับและพบการตอบคำถามภาษีแบบนี้นะครับได้เป็นประจำนะครับทุกวันจันทร์พุธและศุกร์นะครับเป็นคลิปสั้นๆตอบง่ายๆแบบนี้นะครับติดตามกันไว้ได้เลยครับผมฝากติดตามด้วยครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ